สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะต๊อบแต๊บครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะมาที่นี่นะครับรถสวยคุณภาพดีมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะฮะจบทุกคันนั้นทุกเคสแน่นอนนะฮะวันนี้มาอยู่กับรถสวยๆอีก2คันตรงนี้เลยนะฮะมีทั้งเพลาลอยมีทั้งตู้ทึบนะฮะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวสร้างอาชีพนะครับหรือว่าใครที่อยากหารถไว้ใช้งานนะฮะวันนี้ผมมีจัดมาให้แล้วทั้ง2คันเลยนะฮะกับคันนี้นะฮะ isuzu All New นะครับ 3.0 นะฮะรถคันนี้นะครับกระบะคอกเพลาลอยนะฮะรถชมปี 2021 นะฮะคันนี้นะครับจัดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยกับคันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ isuzu All New นะฮะ 1.9 นะครับรถโฉมปี 2021 เช่นกันนะฮะตัวนี้ใส่เป็นตู้ทึบมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของคันนี้ก่อนเลยนะฮะด้านแรกอันดับแรกเลยนะครับตัวนี้นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะฮะรถปี 2021 นะฮะด้านหน้าสวยเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟกระจังหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมานะฮะตัวนี้ใส่แม็กมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะแม็กสวยๆนะครับตรงนี้มาพร้อมกับยางใหม่ๆนะฮะยางของ ไฟสโตนหรือเปล่าไม่มั่นใจตัวนี้นะครับยางสวยๆเลยนะครับผม ในส่วนของคันนี้นะฮะนี่ Spark 3.0 นะครับคันนี้รถสวยไมล์น้อยต้องคันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพามาดูภายในและเลขไมล์ดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ตัวนี้เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะฮะในส่วนของภายในนะฮะทั้งหมดจะเป็นสีดำนะครับพวงมาลัย4ก้านแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ตัวนี้เบาะสวยๆเลยไม่มีขาดไม่มีย่นนะฮะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของล้อด้านหลังนะฮะตัวนี้เป็นคอกเพลาลอยนะฮะใส่มาให้แล้วตัวนี้ก็เป็นแม็กเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ใส่ยางของมิชลินมาให้นะฮะยางมิชลินนะฮะกับยางใหม่ๆเลยปี 2021 ปี 22 นะฮะตัวนี้ยางปี 2022 นะครับ มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังตัวนี้นะครับใส่เพลาลอยใส่คอกมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะฮะไฟท้ายของเดิมจากโรงงานนะฮะตัวนี้นะครับมาดูออปชั่นด้านล่างนะฮะนี่ เสริมแหนบใส่โช้คเป็นเพลาลอยจัดเซตจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ได้คันนี้ไปนะฮะคุ้มแน่นอนนะฮะคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ สภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงนะฮะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะฮะสภาพนี้ไม่ต่างจากป้ายแดงนะครับรถใช้มือเดียวด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรนะฮะ 3.0 ลิตรนะฮะเครื่องยนต์เดิมโรงงานแน่นอนคันนี้นะฮะหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ได้เป็นเพจเดิมนะฮะคันนี้เพจเดิมโรงงานแน่นอนนะเพจไม่มีแกะเปลี่ยนนะครับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรคันนี้นะครับนี่แต่ว่าใส่ท่อมาให้แล้วนะคันนี้เปลี่ยนท่อมานะฮะแต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์ EGR ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม ใครนะสนใจคันนี้นะครับ Isuzu All New 3.0 ลิตรนะฮะคันนี้นะฮะรถโฉมปี 2021 นะครับตัวนี้ขอเสนอในราคาอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคุ้มแน่นอนคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าป้ายแดงอีกต่างหากนะครับถ้าซื้อป้ายแดงนะฮะตอนนี้ได้แต่รถเปล่ามานะฮะถ้าไปใส่จัดเซตพวกนี้อย่างน้อยต้องมีเพิ่มอีก100,000แน่นอนนะครับแต่คันนี้นะฮะผมจัดให้แล้วเรียบร้อยนะฮะจดลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอีกนะฮะอ่ะต่อมาคันที่ 2 ตัวนี้เลย มาดูในส่วนของตู้ทึบ 1.9 ของเรานะครับคันนี้นะฮะรถโฉมปี 2021 เช่นกันนะครับผมตัวนี้นะฮะสวยๆเลยตัวนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะฮะคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.9 กระบะตอนเดียวนะฮะ เดี๋ยวพามาดูข้างในดีกว่านะครับผม ตัวนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ดูเลย เลขไมล์อยู่ที่ 26,000 กิโลนะครับภายในยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะฮะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับเบาะเบิร์ไม่มีขาดนะครับเบาะสวยเลย ตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม ต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังดีกว่านะครับคันนี้ ตัวนี้ด้านหลังนะฮะท้ายสวยนะครับท้ายสวย ท้ายสวยเดิมเลยนะฮะด้านล่างก็ยังเป็นชุดแหนบเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ชุดแหนบของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยในส่วนของไฟท้ายของเดิมด้วยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตู้ทึบนะฮะ นี่เดี๋ยวเปิดตู้ให้ดู สภาพตู้ยังใหม่อยู่ สภาพตู้ยังใหม่อยู่นะฮะกระบะ liner ยังใหม่อยู่นะฮะคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะครับ 1.9 คันนี้นะฮะคุ้มสุดๆนะครับผม ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในของเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับกับ 1.9 ของเรานะฮะ รถปีเดียวนะครับสภาพเป็นยังไงมาดูเลย นี่ เครื่องยนต์ใหม่ เครื่องยนต์ใหม่นะฮะ ใหม่ใสกริบไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะพวกหัวน็อตฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานเลยไม่มีแกะซ่อมทำสีนะฮะเขาเลยไม่เคยทำสีนะครับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานเช่นกันนะฮะแผ่นเพจของเดิมจากโรงงานเลยนะฮะคันนี้ สำหรับลูกค้านะครับที่ สนใจเจ้าตัวนี้นะฮะอยากได้ตู้ทึบเอาไปวิ่งร่วมกับขนส่งเอกชนต่างๆ หรือว่าจะไปรษณีย์ก็ได้นะฮะต้องคันนี้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงให้เปลืองเงินนะฮะไหนจะเสียค่าตู้เสียค่าจดลงนู่นนี่นั่นอีกต่างหากนะครับแต่ผมจัดให้แล้วนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะ Isuzu All New 1.9 นะครับรถโฉมปี 2021 นะฮะเลขไมล์เพียง 26,000 โลนะครับผมตัวนี้นะฮะเสนอในราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่ สนใจนะฮะรถ 2 คันนี้นะครับเพียงทักเข้ามาโทรเข้ามานะฮะในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะฮะช่องทาง YouTube นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0877914199 นะฮะโทรมาเร็วสุดรู้เรื่องสุดนะฮะได้รถเร็วสุดนะครับผมเพียงโทรมาและบอกว่ามาจากคลิปช่อง YouTube นะฮะผมมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้นะฮะสำหรับ2คันนี้นะครับจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวขอเอาไว้ อีกที่นึงดีกว่านะครับใครที่สนใจติดต่อมาและบอกว่ามาทางจาก YouTube นะครับเดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเพียงอยู่บ้านเตรียมเอกสารนะฮะรออยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่างเลยเพียงแค่รอรับรถอยู่ที่บ้านเท่านั้นเองนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ